แม่ย่างบ่ได้เด้แม่มีแต่แล่น
ย่างกับซ้ำแลนเอาแลนจ้า
หลังจากแล่น
แม่เจ็บแอว
ซั่นว่า
ผู้ย่างแซงผู้แล่น
เอ่อวิ่งการกุศลพี่น้อง หลังจากวิ่งการกุศลมาแล้ว
เติมพลังค่ะบาดนี้
อ่า พากันมาแวะตลาด
ลูกกิน
แวะตลาดก็เลยซื้อกับข้าวพี่น้อง ซื้อกับข้าวตลาดนี่แหละมานั่งกินอยู่นำแถวตลาดนี่แหละพี่น้อง กับข้าวเฮาก็สิมี
นี่เราเปิดสองถุง
ซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้บ้านเฮา บ่มีจานดอกเฮาใส่อั่นถุง
กินให้เราเบิดเฮากัน
กินไปกินมาก็ลอยรอหัวใจแล้วล่ะ
พลาสติกกินโลดพี่น้อง
ปิ้งหมูปิ้งหมูกับข้าวเหนียวอร่อยที่สุดปิ้งเนื้อ
ปิ้งหมูข้าวเหนียวฮ้อนๆข้าวเหนียวฮ้อนฮ้อนพี่น้อง
ปิ้งหมูปิ้งเนื้อ ปลาแดกโตเห็นบ่ปลาแดกโต
แล้วก็ตำแจ่วแจ่วปลาแดก
อืม
แล้วก็แจ่วแจ่วบองแจ่วสับ
จ้ะ
จ้ะ
ปลาแดกตอน
ของหวานเราก็มีกล้วยมี
แซ่บแซ่บค่ะ
บักส้มเด้อพี่น้อง
จ้ะจ้ะ
จ้ะ
โอ้ย หยัง ผมก็ไปได้ตัวผู้ได้เจอ
โอ้ยก็ข่อยนี่ล่ะบ่สมจักหน่อยเด้อหวานว่าซั่นนี่สายน้ำผึ้ง
กินตามสภาพ ใส่กันนะเขามากันนะดาว
อืม
จ้ะ ข้าวเหนียว ชื่อว่าคนอีสานพี่น้องเอ้ย แล่นเมื่อยๆมากแต่ว่าตอนตอนเฮาแล่นมาฮอดเส้นชัยเขาเจ้าก็มีข้าวต้มให้กินอยู่ดอกว่าพี่น้อง มีข้าวต้มมี
มีกล้วยมีหมกแตงโม
กล้วยมีแตงโม
สามอย่าง
แต่ว่ามันก็บ่อุ่นท้องเนาะ อืมบ่อุ่นท้องคืออั่น เฮากินข้าวเหนียว นี่ ปลาแดกบองพี่น้อง จำกัน จำคำยังไงกัน
แซ่บค่ะจำเอา ขุนเอาเลย หนาว
ปลาแดกบอง ต้องจักซี่พี่น้อง
เรื่องกันเหงาอยู่ตำรวจ
หนาวอยู่บ่ลูกแม่บ่หนาวบ่
เอาเท้าหรอบ่ เย็นอยู่เด้
สร้างว่า ตอนแรกน่ะแม่ว่ามันโน้มาฮ้อนก็
วันนี้เด้อหมึกส้มหวานอยู่เด้
ใส่อยู่เด้ค่ะ
ล้างปาก
หลานค่ะเจ็บ
ได้ใจ เฮียย่อยเข้าตาแสบ
เนี่ย เนี่ยย่อยเด้
บ่ว่าคิดพ่อผ่าอยู่คอ
เนี่ย เนี่ยใส่แว่นตาเนาะ
มะกล้วยนี่ก็มาจากสนามบินพุ่นล่ะพี่น้องอืม
บัดนี้เหงื่อออกแล้วเปิดแว่นตาเห็นเศษเหงื่อ
อันนี้เป็นซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้สด ซุปหน่อไม้แบบบ้านเฮา อาหารอีสานบ้านเฮาพี่น้อง อืม ฝูงบินต่ำนี่มาสั่ง
โอ้โอ้คนแก่เฮียนมีสองดอกอย่าลืม
เฮากินข้าวเช้าก็กิน
ดอกหนึ่งอยู่พ่วงน้ำรถเพิ่น
บัดนี้เมียก่อนแต่เขาเฮียนบ่ได้อีกเนี่ย
เขาได้อยู่เพิ่น
คือบ่สี
มีกุญแจสองพวงอยู่ลูก
เดี๋ยวมันกินมันสิออก
พวงหนึ่งเพิ่นสิเอาไว้รถเพิ่นเลย
ยันกินมันติดมือ
แก้วนี่แซ่บเลยแก้วแดงอืม
แซ่บนี่ยายนี่เอา นี่ค่ะเอาแซ่บกินหมด
อยากจะกินแต่ปลาแดก
ผิดแต่บ่มีอั่นบ่มีถ้วยพี่น้องเอ้ย คนอีสานบ้านเฮานี่ อยู่ง่ายกินง่าย
ขอแต่ว่ามีข้าวเหนียวติขอแต่ว่ามีข้าวเหนียวก็แล้วเนาะ
บ่ได้มี จ้ะ เรื่องบ่มากเด้พี่น้องข้าวเหนียวปั้นเดียวกับปลาแดกบองส่ำนี้ก็แล้ว กินง่ายอยู่ง่ายบ่มีพิธีรีตองอิหยังดอกพี่น้อง
เจ้านาจะซื้อ
กินนำ
กิน
หม้องนี้ก็เป็น
มันไม่ได้กินอะกินไหม
อันนี้เป็นโรงเรียนหลังแดงเด้อพี่น้อง
จำคนเรียบร้อยแล้ว เอาเอากดไปแล้ว
มันจะมีผักที่แซ่บอยู่เลย
เอา ตามไป
อืม
อู้ดำ
เอามาใส่สถานที่เพิ่น
ปลาแดกเขาเฮ็ดเป็นคักเนาะแดงจึ่งครึ่งเนาะ
เอ้าปลาแดกซีกแล้วบ่
จ้าแดงจึ่งครึ่งเลยล่ะ
ฉีกแล้ว
อืม
นี่ล่ะเขาเอิ้นปลาแดกเป็น
ผม ปลาขาวซอย ผม
สีปลาแดกแล้ว
ผม ผมสี
ทำไปได้หมอแม่
ฉีกปลาแดกเข้าการหลอกคอ
คันได้กินข้าวเหนียวแล้วก็อยู่ท้องฮอดพุ่นละฮอดเที่ยงพุ่นละบัด
มันมันเรื่องอยู่เลยห้าคน
อืมคันเรากินข้าวต้ม มันบ่อยู่ท้องพี่น้องคาวเดียวก็หิว
พวกใหม่ๆชอบกินอยู่เนาะกินน้ำแล้วหน้าหนาว <laughs> กินน้ำลงไป
เป็นหางจะน้ำบานมันบอก
เข้ามาเนี่ยเหี่ยวหนังยานหนังบานนำ
น้ำเย็นเย็นกินเข้าไปแล้วเย็นหนาว
เอาหยับกันเอาหยับมาให้ใกล้กันน่ะปลาแดกบองซุมนี้แซ่บอืม
เจ้าก็กิน
มันมีเครื่องเทศ
ว่าแล้วจะชิม
มันสิมี อั่น
ชิมแต่ตัวพี่
หอมหอมนะยายหีเนาะ
อ่ะกิน
ตะไคร้
หอมตะไคร้เนาะ
ตัวนี้ คันมีคันมีแก้วทุ่มนี่ข่อยบ่ต้องดอกทุ่มนั้นมัน
อืม มันมีตะไคร้มีข่า
หอมตอนนั้นเป
มีหอมมีกระเทียมพี่น้อง
ต้อง ต้องไปเลือกสด
ส่วนผสม
มาตำสด
อืม
อืมนกพิราบมันหากินอิหยังเนาะอยู่กลางถนน
เป็นแนว
หากินแมงกินมด
หนาว
กินเม็ดหญ้า
มื้อนั้นเราสิมาซื้อนี่คนสิบ่มาซื้อคนคือสิซื้อพร้อมกันอยู่
หยัง
พวกเกี่ยวพวกอั่นปัญหาปัญหาเราสิได้บ่ คือเป็นพวกน้ำปอนนางรำซื้อ
โอ้อยู่ตลาด แต่ว่าซื้อมาทอดบ่
มื้อนั้นก็แวะซื้อให้ยายพวง
มันเฮาบ่มันการเงินดอกเลย
ก็ได้สอง
อิหยัง ซื้อหยังก่อน
ซื้อพวกปลาแห้งปลาย่าง
โอ้เดี๋ยวไปไหนเขาสอน
อ้าวเรามันเราก็สิไปเรียกการเงินการทองอยู่บ่เราก็คิดบริหารช่วยกันโลดแหล้ว
อันนี้เนื้อ
แม่นก็
อืม
รวมเงินกันเลยก็ได้รวม
ว่ามันสิการเงินเขาเจ้า
โอ๊ย
การเงินยุ่นละ
ผู้ใดล่ะ ผู้ใดล่ะการเงิน
อืม อืม
หมู่ละคน
เงิน เงินบ่ทันได้รวบรวมอยู่
ก็รู้ นี่ล่ะ
รวมเอาหมู่ละคน
หมายความว่ารวมเอาเงินมามารวมกันน่ะแหม อืม ให้เก็บหมู่ละคน
เอาเฮาคือนั่นเก็บเงินแท้
เจ๊แอ้ก็เก็บไว้แล้วพักอยู่นำผู้ใหญ่บ้านเอาไปไว้
มันสิยากอิหยังหมู่เราบ่ยากเด้
อืมก็ยากอยู่
เงินอยู่นำไปนี่ยังแต่พ่อใหญ่นวล
ผู้ละจักบาทสามร้อยบ่
แม่นจ้ะผู้ละสามร้อยแล้วก็กระจายไปแล้วของพ่อพันยังแต่พ่อใหญ่นวลยังบ่เอาของเพิ่น
เฮาสิได้เก็บเงินเด้ นี่ก็ได้ ผู้บ่ค่อยไว้แถวนี้ผู้ย้านมันรก
อิหยัง
ทางเขา
ขยะ
ทางเขาเขาก็บ่ให้มีเนาะ
หมาเที่ย หมาคุยพุ่นหมาก็หลายหลาย
คุณเมียไว้กันโลด อยู่กึ่งๆ
บ่มีไผอยู่
แล้วแล้วก็มีไผมีมัน
มาเปิดส่ำนี้มันสิเอาชั่วโมงหนึ่งพู้นเดะเนาะ
อืม
ห้องน้ำในนี่สิมีอยู่เดะเนาะแต่ว่าจักเขาสิเปิดบ่เปิด
มีอยู่จ้าพูนเปิด
เปิดก็บ่ปิดดอก
ไปเข้าห้องน้ำบ่เข้าก็น่าขยะไปทิ้งมันก็มี
เข้าก็ได้
มาขยะอยู่ที่นั่นถังขยะผู้ใดก็บ่อยากไปไว้หน้าบ้านเดะ
โอ้ยเห็นบ่ของแม่ใหญ่เสา
ทั้งหมาขวด
แต่ว่าไว้หน้าบ้านมันก็คาบมา